โอ้มีมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆนะจ๊ะ นี่ผลเท่าหัวไม้ขีดแล้วค่ะทุกคน รักษาขั้วดอกเลย โอ้ดูแล้วมะละกอแม่ก้อยเห็นไหมคะการติดดอกดีนะคะผลก็จะเห็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆจ้ามีแค่1ช้อนชาพืชผักงามสวยยกสวนนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะต้นไม้ต้นไหนที่โทรมๆไม่สวยไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอไม่สวยไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยแบบธรรมชาติแถมยังทำให้ต้นไม้พืชผักของเราต้นที่โทรมๆนะคะกลับมาเขียวงามสวยติดดอกออกผลเพียบๆอีกครั้งอาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะค่ะไม่ต้องกังวลใช้สูตรนี้กันเลยนะจ๊ะวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้ของเรานะคะเป็นพริกนะคะหรือจะเป็นพริกผงตำมาละเอียดอย่างนี้นะคะได้เช่นกันนะคะนี่หรือจะเป็นพริกผงที่คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าแถมนะน้ำส้มที่คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าแถมเราฟรีๆค่ะไม่ต้องทิ้งค่ะเป็นสูตรและวิธีดีๆที่กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆมดแมลงที่อยู่ในบ้านยุงจิ้งจกตุ๊กแกนะคะสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะหนอนแมลงที่ดื้อๆค่ะปวกค่ะมีปวกด้วยค่ะแม่ค่ะใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะเป็นเปลือกไข่นะคะตำมาให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะมีแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะหมักนานจะเป็นไนโตรเจนสูงเร่งการแตกรากฝอยของพืชได้เป็นอย่างดีเขียวกันอย่างง่ายๆนะคะทำให้พริกดกนะคะมะเขือดกกันอย่างง่ายๆจ้ะนะคะมีฟอสฟอรัสสูงมีสารไคโตซานเร่งการแตกรากฝอยเป็นน้ำยาเร่งรากอย่างง่ายๆเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
แก้ มด นี่ ก็ ไม่ ค่ะ มด ใช้ มด ค่ะ ค่ะ เร่ง กะปิ สูง อะไร
B12 สูงถึง2เท่านะพืชงามสวยดอกเยอะดอกไม่ร่วงผลไม่เน่าค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตดอกผลตึมกันอย่างง่ายๆจ้าจานนะคะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วจ้ามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะเพื่อเตรียมน้ำสะอาดมาเลยนะคะ1หรือ2เพื่อท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะคะใช้ได้เช่นกันนะแม่ก้อยเติมน้ำซาวข้าวลงไปด้วยนะ
ไป อย่าล้าง ค่ะ ลิตร
เพื่อนๆไม่มีก็ใช้น้ำสะอาดธรรมดาได้นะคะ น้ำซาวข้าวก็ทำมาจากนี่ค่ะข้าวสารแล้วก็เปลือกไข่ผสมอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นสูตรเร่งเปิดตาดอกพืชเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆเลยจ้ะพริกนะคะ แก้อาการพริกใบหงิกใบงอ ใบกูด ใบโค้งงุ้มหนอนแมลงเยอะนะคะ
มดลง
แม่ขามะกรูดของหนูค่ะ ใบหดเล็กค่ะมะนาวนี่ไม่ติดดอกออกผลเลย หรือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงเจอแมลงเข้ามากัดนะคะ เจอเพี้ยด้วย เราก็ต้องกำจัดแมลงกันก่อนเลยนะนี่ เป็นพริกผงเลยค่ะ1ช้อนชาอย่างนี้เลยนะคะกระตุ้นเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆ เป็นเปลือกไข่นะคะ มีฤทธิ์เป็นกำมะถันเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะโซเดียมกลูตาเมตจ้าเราใส่ลงไปเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ ทำให้ต้นที่โทรมๆค่ะ กลับมาเขียวงามอย่างง่ายๆเลยค่ะดอกก็เพียบผลก็ดกค่ะด้วยผงชูรสเลยค่ะไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ2ฝานะคะติดดอกดีดอกไม่ร่วงผลพริกไม่เน่านะคะดกผลสวยมันวาวค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะ เป็นฮอร์โมนพืชอย่างง่ายๆ1ช้อนชาค่ะเราก็ไปละลายในน้ำอุ่นเลยนะคะโอเคค่ะแม่ก้อยละลายกะปิเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็ละลายใส่ถ้วยมาอย่างนี้นะคะ ก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลเร่งสีกันอย่างง่ายๆเลยส้มค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำส้มที่คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าแถมเรามานะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ กำจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราใส่น้ำส้มน้ำพริกอย่างนี้ลงไปนะคะ2ถุงเลยนะคะกำจัดไข่หนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆเป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงนะคะเราใส่ลงไปนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยนะจ๊ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะเพื่อนๆใส่น้ำไปครึ่งนึงนะแล้วก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยนะคะ1แก้วนะคะ1แก้วน้ำดื่มอะค่ะที่ใส่ลงไปเลยนะคะ จัดมดหนอนแมลงเพลี้ยง่ายนิดเดียวเป็นปุ๋ยด้วยทำแบบนี้เลยค่ะทำให้พริกมะเขือมะนาวพริกดกเต็มต้นแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพริกใบหงิกใบงอเสร็จแล้วนะจ๊ะมาดูวิธีใช้เลยค่ะอยากให้พริกดกๆเต็มต้นกันอย่างง่ายๆนะดอกดีดอกไม่ร่วงนะคะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆควรมาพรวนดินนะคะเพื่อนๆพรวนดินเลยค่ะ พรวนเลยค่ะ พรวนทุกกระถางเลยการแตกรากฝอยใหม่นะคะใช้เปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะโรยลงไปเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
ก็
อย่างนี้เลยเป็นปุ๋ยทางดินอย่างง่ายๆนะคะเขียวไม่ก็อยากให้แตกใบแตกยอดเพิ่มนะคะผลงาน หน่อใหม่ใบใหม่เตรียมแทงเพียบ กินใบอยากให้งามค่ะก็เปลือกไข่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะก็โรยไปทางดินอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะพริกดกจริงพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ราดรสลงดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยจ้ะ ทุกกระถางเลย ราดรสให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าวได้เลยนะคะแม่ก้อยราดตามด้วยน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับนี้เลยค่ะต้นที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งพริกติดดอกออกผลดีพริกไม่เน่านะคะหนูมีน้ำสะอาดธรรมดาค่ะแม่ก้อยขาใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ราดรสเลยโอ้ดูบอนสีแม่ก้อยออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ปัญหาใหญ่เลยค่ะพริกใบหงิกใบงอก็สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดโชยเบาๆนะคะบนใบนะคะแล้วก็ใต้ใบเขาเรียกว่าช้อนใต้ใบ ปากใบพืชอยู่ใต้ใบค่ะแมลงเพลี้ยต่างๆก็อยู่ใต้ใบจ้ะ ผักกินใบค่ะมีหนอนผีเสื้อหนอนตัวเขียวๆค่ะแม่ขามากัดกินผักใบของหนูค่ะฉีดพ่นสูตรนี้คุมไว้เลยนะเอาฉีดพ่นยังไงคะแม่ก้อยขาสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันหรือทุก 2-3 วันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยใบแหว่งๆค่ะหนอนผีเสื้อเขามากัดกินเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิ ทำให้มะกรูดบ้าใบแตกยอดแตกใบดีนี้นะคะบนใบใต้ใบแล้วก็ทางดินนะคะมดแมลงต่างๆอยู่ทางดินจ้าโอ้มะเขือค่ะอยากเห็นดอกนะคะอยากเห็นผลนุ่นสังเกตไหมคะใบบิดเบี้ยวเสียทรงค่ะเราเจอเพี้ยไฟลายแดงนะคะอากาศร้อนค่ะช่วงนี้มาเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ใต้ใบอย่างนี้ค่ะ ต้นกล้าเล็กๆค่ะแม่คะมีมดขึ้นกระถางต้นกล้าของหนูค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะฉีดพ่นเลย โอ้ปลูกพริกไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อยขาใบไม่ใหญ่เลยใบทั้งหดทั้งเล็กนะคะเพื่อนๆมาสังเกตที่ใต้ใบพริกเลยค่ะดู โอ้โห เพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนค่ะดูซิมากัดกิน ใบพริกของเพื่อนๆจ้ะเห็นอย่างนี้นะคะอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้กินพริกนะคะ ฉีดเน้นที่ใต้ใบนะคะกำจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆเลยนะคะฉีดพ่น ทุกใต้ใบเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย เห็นผลไหมคะแม่ขาเพื่อนๆดูเลยค่ะ ไม่เหลือค่ะไม่เหลือไปเลย มันมาฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นทุก 2-3 วันเลยค่ะเพื่อนๆต้นไหนสวยแล้วนะคะพริกสวยแล้วก็ต้องฉีดนะคะเห็นไหมคะแม่ก็จะเด็ดยอดเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะต้นนี้ยังไม่ได้เด็ดยอดนะคะเด็ดเลยค่ะ แก้ใบหงิกใบงอทำให้พริกกลับมาสวยงามติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะนี่มะเขือก็ใบใหญ่นะคะสวยก็ต้องฉีดค่ะฉีดทุก 2-3 วันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ฉีดลงดินด้วยนะจ๊ะไข่แมลงเพลี้ยที่เพื่อนๆกำจัดไม่ได้สักทีนี่เพราะว่าไข่เพลี้ยเขาอยู่ทางดินนะคะ ใต้ใบเลย และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆหรือ2 ลิตรนะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆ เพื่อนท่านไหนมีนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลยนะคะไหนไม่มีนะคะ สามารถใช้น้ำ EM ได้ หรือจุลินทรีย์ปุ๋ยทุกสูตรทุกตัวที่เคยทำนะคะ ใช้ได้เลยนะ นี่แม่ก้อยมาเผยเคล็ดลับเลยค่ะพริกดกพริกไม่เน่าเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำมาจากไข่ผงชูรสน้ำปลากะปิอย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ มีไนโตรเจนสูงค่ะ สามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี สามารถบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ง่ายๆอย่างนี้นะคะ แม่ค้าแม่ค้าหนูไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เราก็ใช้สิ่งนี้แทนได้ค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะมะนาวค่ะ มีเพื่อนหลายท่านถามมาเยอะมากๆแม่ค้ามะนาว ติดดอกดีแล้วดอกร่วงหมดเลยค่ะ หนูไม่ได้กินมะนาวเลยโอ้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆใช้เลย ทำตามแม่ก้อยเลยค่ะ2 ฝาต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ เราก็ใส่ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ20 ลิตรอย่างนี้ด้วยน้ำยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงด้วย สารจับใบด้วยยังไงคะสารจับใบสามารถยึดตึงปุ๋ยนะคะ อยู่กับลำต้นอยู่ที่บนใบใต้ใบค่ะ คือไม่ระเหยไปกับแสงแดดกับอากาศไวค่ะ และกำจัดไข่แมลงได้ดีมากๆค่ะ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วค่ะแม่ค้าก็ตักเลยค่ะ หรือจะไปราดรถฉีดพ่นได้เลยพริกดกเต็มต้นตัวจริงไม่ต้องรอนานตามขั้นตอนทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ พืชผักสวยสมบูรณ์แข็งแรงนี่ขนาดอากาศร้อนๆค่ะ ผักของเราก็ยังสวยเสมอค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกผลสวยพริกไม่เน่านะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเผยเคล็ดลับเลยค่ะมารีค่ะ ดอกตึมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ขนาดอากาศร้อนนะคะมารีนี่เขาชอบแดดนะคะ เพื่อนๆต้องมาปลูกไว้จุดที่โดนแสงแดดนะคะช่วงนี้หน้าร้อนอากาศร้อนแล้วควรรดน้ำทุกวันค่ะ แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ดอกเยอะจริงค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำไว้ใช้เลย
สูตรนี้เลยค่ะ ติดดอกดี ผลดกขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่ร่วง ผลไม่ร่วง ผลไม่เน่าค่ะ ผลดกลูกใหญ่แข็งแรงเลยค่ะ ปลูกมะม่วงพริกมะเขือได้กินแน่นอนนะคะ สูตรนี้เราจะใช้ทุก 2-3 วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ราดรดที่ใช้พุ่มหรือฉีดพ่นไปที่บนใบใต้ใบได้เลยนะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วย ครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะ ปลูกพริกไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อยขาใช้สูตรนี้เลยค่ะ เราก็ราดรดนะคะ ที่ใช้พุ่มราดรดที่หน้าดินอย่างนี้เลยนะคะ และก็ฉีดพ่นสูตรนี้ค่ะกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวที่มารบกวนต้นพริกของเรารับรองค่ะเพื่อนๆได้กินพริกแน่นอนค่ะ
ไหนใบหงิกใบงอนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะถ้าเห็นว่าพริกเน่าก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ อย่าเก็บไว้ค่ะเพื่อนๆเด็ดไปทิ้งไกลๆนะคะ อย่าทิ้งไว้ที่โคนต้นนะ ฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้พริกค่ะ ติดทั้งดอกนะคะ แล้วก็ติดผลสวยๆอย่างนี้เลยค่ะสูตรนี้นะคะ ป้องกันอาการโรคพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยนะคะนี่โอ้แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆฉีดพ่นตั้งแต่ผลพริกของเรายังเล็ก ๆ เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ดกมากค่ะทุกคน
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้า จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้ไม่งามไม่สวย มดแมลงเยอะนะคะ ไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้เลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะ อากาศร้อนมากๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนดื่มน้ำสะอาดเยอะๆจ้า